ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนถุงยางขวางทางโรคแต่ถุงยางไม่ได้ขวางทางรักที่ตลาดต้นสักเมืองนนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
พี่ๆกดให้หนูถุงหนึ่ง
ห่อห่อ
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์นะ
ตลาดต้นสักสุดยอดมีถุงยางอนามัยให้ใช้
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 เปิดตัวตู้กดถุงยางอนามัยฟรีสำหรับผู้ถือบัตรทองที่ตลาดต้นสักตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี
ทั้งเขต 4 8 จังหวัดจะติดตั้งตู้เพิ่มเติม ถ้าเพศหญิงต้องการใช้บัตรประชาชนของแฟนมากดแทนได้ 1 สัปดาห์กดได้ 1 ครั้ง ครั้งหนึ่งได้ 10 ชิ้นครับผม
ลดค่าใช้จ่ายให้เยาวชนเราเห็นความสำคัญของเยาวชนเป็นหลักค่ะ
ทั้งนี้มีการเปิดตัวตู้กดถุงยางอนามัยฟรีไปก่อนหน้านี้ 4 จุดแล้วคือจังหวัดชลบุรี 3 แห่ง กรุงเทพ 1 แห่ง และตลาดต้นสักเป็นแห่งที่ 5
อีกไม่นานเกินรอจะได้ทั้งประกันสังคมกลุ่มข้าราชการเราเอาเทคโนโลยีไปตู้อัตโนมัติช่วงแรกๆอาจจะเป็นช่วงเรียนรู้แต่ว่าเรียนรู้แล้วเนี่ยเราพบอัตราการใช้ซ้ำสูงขึ้นนะครับดังนั้นตัวเลขดีวันดีคืนครับ
โดยสปสช.และรัฐเล็งผลเลิศในเรื่องของการป้องกันโรคเพศสัมพันธ์ท้องก่อนแต่งป้องกันปัญหาที่จะตามมาภายหลังเป็นหลัก
เสนอว่าต่อไปอยากจะให้ไปตั้งที่ท่าเรือท่าน้ำนนทบุรี ซึ่งมีพี่น้องประชาชนเนี่ยใช้บริการท่าเรือข้ามฟากเนี่ยวันหนึ่งนับหมื่นคนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่เลิฟปังรักปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงในเส้นนี้ครับ
บัตรทองคือสวัสดิการที่รัฐจัดให้เราคนไทยทั้งประเทศ
ทำไมเอาถุงยางมาวางที่ตลาดท่านครับ
เป็นสิ่งที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันไปแล้วใช้แล้วดีครับปลอดภัยครับ
<laughs> ท่านเคยใช้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช้ครับใช้ครับ ก็กดทีผมใช้ได้ปีนึงครับ
ลองมากดกันสิแล้วพี่น้องจะติด
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเรื่องเพศมิใช่เรื่องลับแต่เราต้องเรียนรู้ให้เกิดความปลอดภัยแก่ตัวเราและคนใกล้ชิดขอรับ
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
โอ้นนทบุรีสนุกสุขี เมืองนี้กว้างใหญ่ มีรถยนต์รถไฟฟ้าด้วยไง เรือด่วนวิ่งไปไหนอ้อเขาไปนนทบุรี ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงควรที่ทุกคนต้องเรียนรู้ใส่ใจและเข้าใจเรื่องของถุงยางอนามัยอย่างท่องแท้คำว่าแพ้แก่ปัญหาจะหมดลงตลาดต้นสักเมืองนนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้เรือด่วนวิ่งไปไหนอ้อเขาไปนนทบุรี